สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน วันนี้พลอยจะพาทุกคนใส่ชุดนักศึกษาลาวมาเลาะกินอาหารในตลาดที่ไทยด้วยงบ 50 บาทค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้กินอะไรบ้าง ไป งบ 50 บาทของเราจะได้กินอะไรบ้าง คือตลาดกว้างมากเลยทุกคน คือทุกคน คนเยอะมากเลย เฟรนช์ฟรายขายยังไงเหรอคะ
เริ่มต้น 30 บาท มีชีส บาร์บีคิว ต้มยำ
เริ่มต้น 30 บาท เอาหนึ่งอย่างค่ะ
เอาอะไรดีจ๊ะ มีชีส บาร์บีคิว ต้มยำ
เอาชีสค่ะ อร่อยมาก ไม่ได้เป็นแบบจ้ำน้ำจิ้มนะทุกคน มันเป็นแบบเป็นผงอะ แล้วเอาผสมแล้วก็เขย่าอะ คือรสชาติมันนัว แล้วก็อร่อยอะ เฟรนช์ฟรายก็กรอบมาก
ข้างในมีสินค้าให้เลือกมากมายค่ะ
อร่อยสุดๆ คือทุกคน ตอนนี้เรายังงบ 20 บาท เมื่อกี้นี้เพราะว่าพลอยเอาเงินสด แต่ว่ารอบนี้จะสแกนจ่าย พลอยเอาเงินสดไปซื้อแยกจากงบ เพราะว่าอันนั้นจะซื้อไปเก็บ อันนั้นจะซื้อไปเก็บกินที่ห้อง เสื้อผ้าเยอะมากทุกคน ราคาถูกด้วย แต่ว่าพลอยมีเสื้อผ้าเยอะ คือซื้อไปเยอะมาก แล้วก็ <laughs> งบน่าจะไม่พอ ก็เลยเดี๋ยวเราจะไปหาเลาะซื้อแนวกินหรือว่าซื้อของกินก่อน เหลือแค่ 20 บาทเท่านั้นทุกคน มาดูกันว่าพลอยจะได้อะไร อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าทุกคน คือตลาดกว้างมาก คนเยอะมาก เยอะทุกวัน คือวันก่อนที่พลอยมาก็คือแบบเยอะมาก วันนี้ก็เยอะมาก ไส้กรอก 10 บาทค่ะ สแกนนะคะ ค่ะ ไม้หนึ่ง เอาค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคน ได้แล้ว ไส้กรอก 10 บาท เหลืออีก 10 บาท ป่ะ เราไปต่อ คือทุกคน ตอนนี้มันมืดแล้ว รู้สึกว่าตลาดปิดกี่ทุ่มนะ 3 ทุ่ม ปิด 3 ทุ่มทุกคน คือทุกคน ตอนนี้พลอยมาหาเครื่องสำอางอยู่ มันมี อยากได้สีตา แต่ว่าเราจะดูลิปสติก ป่ะทุกคน เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนไปโซนที่ 2 เพราะว่าโซนที่ 2 เรายังไม่ได้ไปดูว่ามีอะไรบ้าง เราเหลือแค่ 10 บาทเท่านั้นนะตอนนี้ คืออันนี้เป็นงบนักศึกษาแล้วนะ ถ้าพูดก็เป็นงบสมัยพลอยเรียน ถือว่าสูงนะ สมัยพลอยเรียน พลอยไปโรงเรียน เงินแค่ 1,000 กีบ 2,000 ก็สมัยนั้นก็ 5 บาท 10 บาทเอง อันนี้ 50 บาท ถือว่าสูง ตั้งแต่เรียนมาจนจบ ม.7 ยังไม่เคยมีเงินแบบว่า 50 บาทไปโรงเรียน ถ้าเป็นเงินกีบก็ 30 กว่าพัน 30,000 กว่า แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ใส่ชุดนักศึกษาแล้วใช้งบ 50 บาท ปกติไปโรงเรียนใช้งบแค่ 5 บาท 10 บาทเอง ถ้าเป็นเงินบาท คนเยอะมากเลยทุกคน เดียว เฮ้ย ปลาเผา ทุกคน ป่ะ เราจะไปซื้อน้ำส้มกัน
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ สแกนนะคะ
ได้ค่ะ สแกนด้านกลางได้เลยค่ะ เลยค่ะ
เอาลำไยแก้ว แก้วหนึ่ง
เอารวมค่ะ พี่เอาแค่ไหน
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คน พลอยซื้อน้ำและ 10 บาท หมดงบเรียบร้อย ทุกคน ตอนนี้เราหมดงบแล้ว คือทั้งหมดที่ซื้อไปก็คือ 50 บาท เฉพาะงบ 50 บาทที่ตั้งไว้คือของพลอยกินคนเดียวนะทุกคน ไป เราจะเดินทางกลับทุกคน หมดงบแล้ว 50 บาท พอดีเป๊ะ คือเห็นกุ้งถูกมากเลยทุกคน จาน 50 บาท จานละ 100 คือถูกมาก ทั้งกุ้งทั้งหมึกเลยนะ เสื้อผ้าก็ถูก ตัว 10 บาท 20 บาท 50 บาท สองตัว 100 สวยๆ ทั้งนั้นเลย นั่งมอเตอร์ไซค์มาไกลมาก ตอนนี้มืดแล้ว ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ตามันจะเห็นชัดไหมทุกคน ไกลมากเลย เรือมีทางกลับหลายเส้น ทางหนึ่งเปลี่ยวมาก ถ้ากลางวันดีอยู่ แต่ว่ากลางคืนมันไม่เหมาะ ไปทุกคน กลับห้องกัน ไกลอยู่นะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วย
ตัวคนละบ้านอยู่ไร่กันเนี่ย
25 บาท
สามห่อ
ไปอ่ะ ไปทุกคน กลับห้องทีนี้ เราจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับแล้ว ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย